บัดนี้เป็นครั้งที่ แปดสิบสาม ตรงกับวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองห้าหกเก้า ข้าพเจ้านายกังวาน ภู่มณี ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเลสุอัตราคฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสะสุนันตุสัคขโมคทัง สัคเคกาเมจารูเปคิริสิขรตเตจันตลิเขวิมาเนทีเปรัตเถจักคาเม ตาลุวนาคาหเนเคหวัตถุมหิเขเตภุมาจายันตุเทวา ชลถะละวิสเมยักขคันทัพพนาคาติทันตา สันติเกยังมุนิวารวจนังสาทโวเมสุนันตุธัมมสวนกาโลอายัมปทันตาธัมมสวนกาโลอายัมปทันตาธัมมสวนกาโลอายัมปทันตา บทสวดนมการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา มหาการุณิโกนาโถอัฏฐายะสัพพปานินังปุเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะมาหุนตุสัพพุปัตถวา มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินังปุเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะมาหุนตุสัพพุปัตถวา มหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพปานินังปุเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะมาหุนตุสัพพุปัตถวา บทสวดมหาสมัยสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควา สเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิง มหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตติงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโลกาธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะอัตโขจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิ อายังโขภควาสกเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิง มหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังฆัญจะ ยันนูนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปเตกคาถาภาเสยามาติอัตโขตาเทวตาเสยถาปินามะพลวาปุริโสสัมมัญชิตังวา พาหังภาษาเลยะภาษาลิตังวาพาหังสัมมินเชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุ อัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิมหาสมโยปวานัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคาตัมหะอิมังธัมมะสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตสังคันติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิตัตละภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกมะกังสุสารทีวะเนตานิคะเหตวาอินิยานิลักขันติปันทิตาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ เชตวาคีรังเชตวาปริคังอินทขีรังโอหัจจมะเมชาเตจรันติสุทาวิมลา จักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเก อิมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคเตเสนเตคมิสันติอปายภูมิงปหายะมานุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติอัตโขภควาภิกขุอามันเตสิเยปุเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุ เทวตาสัน สันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวเหสุง อติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาเหสุงสยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติ เสยถาปิไมหังเอตระหิอาจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิติยิสามิ ภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามิตัง สุนาถาสาธุกังมนาสิกโลถะ ภาสิสามีติเอวังพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะ สิโลกมนุกัสสามิยถาภูมิมาตถาสิตาเยสิตาคิริคัพพลังปหิตตาสมาหิตาอุทุสีหาวสัลลีนาโลมหังสาภิสัมพุโนโอทาตมนัสสาสุทาวิปสันนะมนาวิลาพินโยปัญจสเตยตวาวเนกปิลวัฏเวตโตอามันตยิสัทธา สาวเกสาสเนระเตเทวกายาภิคันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะเตจะอาตปปะมะกลุงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปาตุระหุยานังอามานุสานัทัสนังอเปเกสตะมัทธขุงสหัสสังอัฏฐสตลิงสตังเอเกสหัสสานังอามานุสานะมัทธสุงอเปเกนันตมัทธขุงทิสาสภาพุตาอาหุงตันจะสพังอภิญญายะววักขิตวานะจักขุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต เทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกโวเยโวหังกิติสามิคิดาหิอนุปุปโส สัตตสหัสสาวายขาภูมากปิลวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสามิติงวนังชะสหัสสาเอมวตายขานานัตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทามานาภิกามุงภิกขุนังสามิติงวนัง สาตาคิลาติสาสายขานานัตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทามานาภิกามุงภิกขุนังสามิติงวนังอิเจเตโสรัสสหัสสายักขานานัตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสามิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายักขานานัตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสามิติงวนังกุมพิโลราชคาหิโกเวปุลลสานิเวสนังปิญโยนังสตสหัสสังยักขานังปยิรุปาสติ กุมพิโลราชคาหิโกโสปาคาสมิติงวนังปุริมันจัตทิสังราชาทัตตลัตโถปัสสาสติคันทัพพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพระอโวอินทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังทักขินันจัตทิสังราชาวิรุณโหตปัสสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพระอโวอินทนามามหพลา อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสามิติงวนัง ปัจฉิมันจัตทิสังราชาวิรูปักโขปัสสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพระอโวอินทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทามานาภิกามุงภิกขุนังสามิติงวนัง อุตตรัญจทิสังราชากุเวโรตปัสสาสติยักขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพระอโวอินทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทามานาภิกามุงภิกขุนังสามิติงวนังปุริมาทิสังทัตตลัตโถทักขิเนนะวิรุณหโก ปัจฉิเมนะวิรูปักโขกุเวโรอุตรังทิสังจัตตาโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาพัทธัลละมานาอัฏฐังสุวเนกปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจานิกาสัทธามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจาวิภูโตสห จันทโนกามะเสโถจากกินนุคันทุนิคันทุจะปานาโทโอปะโอปะมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิจิตตเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสุโภ อาคูปัญจสิโขเจวะทิมพลูสุริยวัชสา เอเตจันเยจราชาโนคันธภาสหราชุภิโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง อัฏฐาคูนาภาสานาคาเวสาลาสหตจกากัมพลสัตตลาอาคูปายาคาสหยาติภิยามุนาทัตตลัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโน เอราวันโนมหานาโคโสปาขาสมิติงวนังเยนาคะราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขู เวหายสาเตวนามัชฌปัตตาจิตราสุปันนาอิติเตสานามัง อภยันตทานาคราชานามาสิสุปันนโตเขมมะกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปหายันตานาคาสุปันนาสรณมะกังสุพุทธัง ชิตตาวชิรหัตเถนะสมุทังอสุราสิตา ภาตโลวาสวะเสเตอิทิมันโตยสัสสิโน กาลกัญชามหาพิสมาอสุราทานนเวคสาเวปจิตติสุจิตติจาปะปหา ปหาลาโทนมุจิสหสตัญจะภริปุตตานังสเพเวโรจนามกา สันในหิตวาภลิงเสนังลาหุพัทธมุปาคมุง สัมโยธานิพัทันเตภิกขุนังสมิติงวนังอาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยสสาสห เมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทเสเตทัสทากายาสัพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โอทามานาภิกขมุงภิกขุนังสมิติงวนังเวนทูจะเทวาสหลีจะอัสมาจะทุเวยมาจันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรคิตานักขัตตานิปุรคิตวาอาคูมันทวลาหกา วสูนางวาสโวเสโถสกโกปาคาปุรินทโททเสเตทัสทากายาสพเพนานัตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโอทามานาภิกขมุงภิกขุนังสมิติงวนัง อัฏฐาคูสาภูเทวาชลมะคิสิขาลิวะอริตกาจะโลชาจะอุมมาบุพานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกา สุเรยะรุจิราอาคูอาคูวาสาวเนสิโนทเสเตสัสทากายาสพเพนานัตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโอทามานาภิกขมุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมานามหาสมานามานุสามานุสุตตมาขิทธาปตุสิกาอาคูอาคูมโนปตุสิกาอัฏฐาคูหารโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายสัสสิโนทเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โอทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสุกากาลุมหาอรุณาอาคูเวคณสาสหะโอทาตะไคหาปะโมขาอาคูเทวาวิจักขณา สทามัตตาหารัคชามิสกาจยสัสสิโนธนยังอาคาปชุนโนโยทิสาภิวัสติทเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตวานิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสามิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามากัตตกาจายสสิโนสัมพิตกาลามเสถาโชตินามาจาอาสวานิมมานรติโนอาคูอัฏฐาคูปรนิมมิตาทเสเตทัสธากายาสพเพนานัตตวานิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนะวโตยสัสสิโนโมทามานะโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสามิติงวนังสเตเตเทวานิกายาสพเพนานัตตวานิโนนามันวะเยนะอาคันชุงเยจันเยสัทธิสาสหะปวุทธชาติมัคคีลังโอคตินนามนาสวัง ทะเขโมคตลังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุภัมมาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมโตสหสันนังกุมาโรติโสจะโสปาขาสมิติงวนัง สหัสพัมมโลกานังมหาพัมมาพิติตติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยัสสิโสพเสถะอิสราอาคูปัจเจกวัสวัตติโนเตสัญจะมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพัมมะเก มาลเสนาอภิกามิปัสสะกันหัสสะมันทิยังเอถาคันหถะพันธถะลาเกนะพันธมัตุโวสมันตาปริวาเลถะมาโวมุจิถะโคจินังอิติตัฏฐมหาเสโนกันหเสนังอเปสยิปานินาตละมาหัจจะสลังกัตวานะเพระวัง ยัตถาปวุสโกเมโคธนยันโตสวิชุโก ตถาโสปัจจุทาวติสังกุโตอัสยังวเสตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวะกิตวานะจักขุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตมาละเสนาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เตจะอาตัปปะมะกลุงสุตวาพุทธศาสนังวีตาลาเคหิปกามุงเนสังโลมัมปิอินชยุงสัพเพวิชิตวิชิตสังคามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ บทสวดจุลชยปกรณ์นะโมเมพุทธเตชะสา รัตนตยธรรมิกาเตชะประสิทธิปสีเทวานารายะปะละเมสุลาสิทธิปัมมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรคกาสมุทธาภูตุงคังคาจะสัพพัมมชยประสิทธิภวันตุเต ชยชยธรณีธรณีอุตถิอุตถีนาทีนาที ชยชยคัคคนละตนละนิสัยนิไลสายเสนะเมลุราชภูนรชีชยชยคัมภีระสงพีนาเคนทนาคีปีศาจภูตากาลีชยชยทุนิมิตาโลคีชยชยสิงคีสุทธานมุขชาชยชยวรุณมุขสาตาชยชยจำปาทินาคกุลคันถกชยชย คัจคนนตุลงสุกลภุชงสีหพยคทีปาชยชยวรุณมุขยตาชิตาชิตาเสนาลีปุณสิทธินารลีชยชยสุขาสุขาชีวีชยชยธรณีตะเลสทาสุชายาชยชยธรณีสันตินสทาชยชยมัคคลาลัญญาภวเกชยชยวรุณยักเข ชยชยลักขเสสุรภุชเตชาชยชยพัมเมนทคยาชยชยราชาธิราชาชัยชยชยปัทวิงสัพพังชยชยอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชยชยมเหสุโลหะโลหะลินเทวาชยชยพัมมาสุรโขชยชยนาโควิรุณหโกวิรูปักโขจันติมาลวิ อินโทจะเวนัตโยจักกุเวโรอนุโลปิจะอคิวายโยจะปาชุนโหกุมาโรทัตตลสโกอัฏฐารสะมหาเทวาสิทธิตาปสะอาทโยอิสิโนสาวกาสัพพาชยราโมภวันตุเตชยธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโลจะชยกัง เอเตนะชยเตเช นะชยโสถีภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชยมังคลังชยโยปิพุทธศาสิริมโตอายังมารัสสะจะปาปิมโตปราชโย อุโกสยัมโพธิมัทเทปโมทิตาชยตถาพัมมคณามเหสิโน ชยโยปิพุทธศาสิริมโตอายังมารัสสะจะปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาอินทคณามเหสิโนชยโยปิพุทธศาสิริมโตอายังมารัสสะจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาเทวคณามเหสิโน ชยโยปิพุทธศาสิริมโตอายังมารัสสะจะปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาสุปันนคณามเหสิโน ชยโยปิพุทธศาสิริมโตอายังมารัสสะจะปาปิมโตปราชโย อุโกสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถานาคคณามเหสิโนชยโยปิพุทธศาสิริมโตอายังมารัสสะจะปาปิมโตปราชโย อุโกสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาสัพพมคณามเหสิโนชยันโตโพธิยามุเลสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอคปโตปโมสติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุหุติตัง สุขโนสโมโหโตจะสุยิถังพัมมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินา นิกัตตวานรพันตเถปทักขิเนเตอัตถรัตถาสุขิตาวิรุณหา พุทธศาสเนอโลคาสุขิตาโหนทัสหสพเพหิอาติภิสุนันตุโพนโตเยเทวะอัสมิงฐาเนอธิคตาติคายุกาสทาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทาลักขันตุสัพพสัตตานังลักขันตุชินะสาสนังยากาจิปัฏนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรถายุตตากาเลภวสันตุวสังวสาวลาหกาโลคาจุปัทวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทา กายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยถาละหังบทสวดธรรมนิยามสุตตังเอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติเชตวเนอนาคปินติกัสสะอาราเมตละโขภควาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติพทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตถะโวจะอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราอนิจจติตัง ตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัตตเปติวิวรติวิภัชติอุตานิกโรติสัพเพสังขาราอนิจจาติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุ ธัมมัตถิตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติ ปัตตเปติวิวรติวิภัชติอุตานิกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมัตถิตตาธัมมนิยามตาสัพเพธัมมาอนัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติ ปัญญเปติปัตตเปติวิวรติวิภัชติอุตานิกโรติสัพเพธัมมาอนัตตาติอิทัมมะโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสีตังอภินันทุนติบทสวดภัทเทกรัตตคาถาอาตีตังนานวาคะเมยะนปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้ว ด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยถาติตังปหินันตังอปัตตัญจะอนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนันจะโยธัมมังตัตถาตัตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิธามนุภลูหเยผู้ใดเห็นธรรมมันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้ง ไม่งอนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้อัจเชวะกิจมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเวความเพียรเป็นกิจต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นะหิโนสังฆลันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงอาโหรัต ตมตันทิตังตังเวภัทเทกรัตโตติสันโตอาจิกเตมุนิ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชมบทสวดธรรมสังเวคปัจจเวกขณะสัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนอวสังมยามริตัพพังเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสานังเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะควรที่จะสังเวชอยังกายโยอจิรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอเปตวิญญาโนขันปราศจากวิญญาณ ชุดโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอธิเศษสติจากนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดินกลิงกลังอิวะประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัตถังหาประโยชน์ไม่ได้อนิจจาวัฏสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธัมมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปปัชชิตวานิโรชันติครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวุปสโมสุโขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มริงสุจามริสเลที่ตายแล้วและกำลังจะตายตถเถวหังมริสามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอถาสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิยังกินจิกุสลังกัมมังสัพเพหิภัตเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุโพนโตเยเทวาสมิงฐาเน อธิคตาธิคายุกาสตาโหนตุสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ มาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพยาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพอายาติกาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุสัพเพปิสาสัพเพยขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพอาจาริยุปัชฌายะสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพนักขตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพสามตินังสมิชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา ปฏิทานคถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีถูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาธรรมทาเนนะภวันตุภูชิตาโสติงกโลนเตถะวิหารมันทะเลเทราจมัชชานวกาจภิกขโวสารามิกาทานปฏิอุปาสกาคามาจเทสานิคมาจอิสลาสปานะภูตาสุขิตาภวันตุเตชลาภุชาเยปิจะอันทสัมภวา สังเสทชาตาอัทโวปปติกานิยานิกังธรรมวลังปกิจเตสัพเพปิทุกขสะกโลตุสังขยังธาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธราชปุคลาสังโฆโหนตุสมัคโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหระคตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนพุทธิงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเตปสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเน สัมมาทารังปเวชันเต สัมมาทารังปเวชันโตกาเลเทโวปวัสสตุพุทธิภาวายสตานังสมิทังเนตุเมธนิงมาตาปิตาจะอัตตรชังนิจังรักขันติปุตตะกังเอวังธัมเมนะราชาโนปชังรักขันตุสัพพทาเทวตาอุโยชนะคถาทุกขปัตตาจนิทุกขาพยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอเมหิสัมปตังปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทัทันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตาสุมังคลคถาโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโส โสตถีโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสตถีโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโสหนึ่ง สัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโสสอง สัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโสสามสัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโสสี่ สัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโสห้าสัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโสหก สัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโสเจ็ด สัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโสแปด สัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโสเก้า ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมฤตได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ